สวัสดีครับเพื่อนๆของช่องท่องเที่ยวทั่วไทยพาเที่ยว จุดที่ผมจะเข้าไปอยู่นี้ก็คือ เขาบอกว่าเป็นสุสานหอย หนึ่งร้อยห้าสิบ ล้านปีนะครับ กับ การค้นพบกระดูกไดโนเสาร์ก็มีด้วยนะจุดนี้ ก็ ไม่รู้ถ้าเป็นสุสานหอยก็คือเป็นทะเลมาก่อน และกระดูกไดโนเสาร์ มาเจอได้ยังไง หรือมันคนละสมัยเดี๋ยวตามเข้าไปดูครับ วันนี้เป็นวันอาทิตย์ครับ ผู้ปกครองก็พาเด็กมาเที่ยวเยอะอยู่เหมือนกัน หลังวันเด็ก ก็ ความน่าจะเป็นไปได้ เพราะว่าเขาให้เด็กเข้าฟรีประมาณนั้นครับ เดี๋ยวเข้าเข้าดูบรรยากาศครับ ผู้ปกครอง พาเด็กเข้ามาเยอะเหมือนกัน เด็กไม่สูงกว่า แปดสิบ เซนเข้าฟรีอยู่แล้วครับ ผู้ใหญ่ ห้าสิบ บาทต่อคนชาวต่างชาติ หนึ่งร้อย หมู่คณะ ก็ สรุปแล้วบัตร ห้าสิบ บาทครับ
เฮ็ดมีหมดซุอัน
บัตรเท่าไหร่ครับ
ผู้ใหญ่ห้าสิบเด็กคนละยี่สิบค่ะ
อ่าคนเดียวครับ
ห้าสิบบาท
อ้าววันเด็กเขาว่าให้เข้าฟรีบ่
วันเด็กเมื่อวานค่ะเข้าฟรี
อ๋อเหรอ
ค่ะ เมื่อวานที่สิบสาม
อ๋อ น่าจะใส่ชุดนักเรียนมาเข้าฟรีเนาะ
<laughs> มีตั้งแต่เมื่อวานแล้วค่ะ
คนคน คนเยอะอย่างนี้ทุกวันไหมครับ
ส่วนส่วนมากวันเสาร์อาทิตย์ค่ะ วันธรรมดาก็ไม่ค่อยมี
จะเยอะ บอก จะมีคนอยู่แม่นบ่ อันนี้ครับ หนึ่งในที่เที่ยวหนองบัวลำพูครับ <laughs>
เดี๋ยวเดี๋ยวไทยเอาเวลากันมาเทียบเขาอย่างว่ามึง
เดี๋ยวผมจะ จะดูบรรยากาศครับ ก็จะให้ให้ดูยาวๆ กับเส้นทางเดินสำหรับหลุมขุดค้นรอบนี้ผมอาจจะไม่ลงไปนะครับ ผมเคยมาหลายครั้งแล้ว กลับมาบ้านทีไรก็กลับมาเที่ยว
เฮ็ดไดโนเสาร์ก็ว่ามา เฮ็ดหลายเนาะเดี๋ยวนี้เนาะ
ก็ทำไว้ เพื่อให้เด็กมาเที่ยวอะไรประมาณนั้น อันนี้เขาจะมีแสงเลเซอร์ เจ๋า
พ่อน้องป้าเห็นไหม
<laughs> มาดูนะครับ มันจะทำให้ดินได้ครับ แสงเลเซอร์ ที่คนเดินผ่านเดินใกล้ครับ ไม่ทำให้ดินก็ทำจะแสดงไว้ เฉยๆ อันนี้ก็เหมือนกันครับ ตรงนี้น่า น่าจะเสียนะตัวนี้ไม่ดิ้นนะ
ให้เจนี่มาให้เจพี่มา เอาแล้วไหมให้นี่ไหม
<laughs>
สอง
ผมไม่แน่ใจว่าตั้งเวลาไว้หรือเฉพาะคนเดินผ่านนะ เนี่ย เสียงไม่รู้ร้องงี้หรือเปล่า ถ้าที่ทำขึ้นมาใหม่ไม่แน่ใจ อันนี้ให้ดูครับ เป็นแหล่งท่องเที่ยวที่ใหม่ของหนองบัวลำพู ไปแล้ว สำหรับบัตรนี้เขา
เป็นจะวิ่งเร็วตัวเล็กๆเนี่ย
ไว้ให้ชมภาพยนตร์สามมิติครับ ดูครับ ชื่อ ก็สถานที่แห่งนี้เหมาะเหมาะสำหรับผู้ปกครองพาเด็กมาประมาณนี้ ที่มาก็คือพาลูกหลานมา ตัวนี้หยุดซะแล้ว ผมเดินมาใกล้มีแล้วครับ เขาเรียกว่าพิพิธภัณฑ์ไดโนเสาร์ครับ ที่จังหวัดหนองบัวลำพู นี่ก็เป็นห้องจัดนิทรรศการ
ไหนล่ะเฮา
<laughs> ไม่ให้ใส่รองเท้าเข้า ครับ <laughs> อันนี้ครับ ก็ก็จะกลับ นิทรรศการ นี่ครับที่เขาแสดง เป็นกระดูกไดโนเสาร์ที่กลายเป็นหินด้วย นะฮะ ที่เขามาจัดแสดงไว้
กระดูกไดโนเสาร์
กระดูกหน้าแข้งกระดูกน่องครับ กระดูกสะโพกนะ กระดูกนิ้วอะ ที่เห็นนี้มันกลายเป็นหินไปแล้วนะครับ ครับที่เหลือซากเป็นหินไปแล้ว อันนี้เป็นไม้กลายเป็นหินครับ แกนเล็บ อันนี้ก็ทำฟาสลิกอันนี้ไข่นะ กลุ่มรูปแบบไดโนเสาร์ที่เป็นไข่ นี่ครับ อันนี้ไม้กลายเป็นหินนะ เดี๋ยวผมจะให้ชมซากหอยด้วย นี่กลุ่มของ ไดโนเสาร์ครับ เนี่ยเขาบอกว่า เจอซากหอย ติดอยู่ตามโครงหิน นะ เนี่ยเป็นหอย ทางออก เป็นการจัดนิทรรศการไว้เฉยๆ ตัวอัตโนมัติเดี๋ยวผมจะพาไปดูอีกทางอาคาร ก็เดินลงมาสักพักหนึ่งก็จะเห็นศาลสมเด็จพระนเรศวรนะครับ ผมเข้าใจว่าสมเด็จพระนเรศวรไม่ได้เดินทัพผ่านทางนี้ เพราะนี้เป็นภูเขาการเดินทัพสมัยก่อนถ้าผ่านนี้คงลำบากมาก เขาก็มาสร้างไว้เฉยๆเพราะว่าท่านเคยเสด็จมานะฮะที่หนองบัวลำพูครับ สำหรับหลุมขุดค้นเดินอ้อม ลงไปทางนี้ประมาณเจ็ดร้อยเมตรนะรอบนี้ผมก็คงไม่ลงไปเดินนะครับ ตอนนี้กลางวันด้วย เดี๋ยวผมจะให้ ชมในพิพิธภัณฑ์หอยหนึ่งร้อยห้าสิบล้านปีครับ ที่เก็บสะสมหอย โบราณไว้ ให้ดูบรรยากาศครับ อันนี้ผู้ปกครองเขาก็พาเด็กๆมาเที่ยวมาดูนี่แหละครับ ไม่รู้ทางเข้าทางไหนทางออกทางไหนที่เดียวกันแน่เท่าที่จำได้ เนี่ย เป็น ที่แสดงซากหอย หอยที่เขาก็เทาะมาจากก้อนหิน เป็นซากหอยทั้งหมด ซากหอยโบราณก็ไม่แน่จะใหญ่ขนาดนี้ ครับ เขาก็คำนวณอายุบอกว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ ล้านปีครับ จากสุโขทัยมานี่ หนึ่งพัน ปีก็ยัง โบราณโบราณเนี่ยพัฒนาการมาเรื่อยๆ จากยุคหาหินหาอะไรเป็นอาวุธก็เป็น สำริดเหล็กดาบทอง มาเป็นสมัยนี้ก็ เอ ไอ คอมพิวเตอร์แล้วครับ เป็นจุดจุดแสดงเขาก็มีอ่ะอันนี้ทำไมใช้แค่ครอบเอาง่ายๆก็คงไม่มีพวกมือบอนเรามั้งครับ เขาก็มีระบบความปลอดภัยของกล้องจับอยู่ สำหรับหลุมขุดค้นทั้งไดโนเสาร์ทั้งหอยผมไม่ลงไปครับเพราะใช้ทางเดิน พันสามร้อย เมตรทั้งหมดผมเคยเดินหลายรอบแล้ว เดี๋ยวผมจะพาชม จุด ที่เขา อันนี้แฮนด์เมดนะครับทำขึ้นมาเอง คนก็พาลูกหลานมาเที่ยวเยอะอยู่ลานจอดรถก็ เกียบเต็มผมว่าช่วงเทศกาลเขาบอกมีลานจอดรถเสริมนี่ก็คงเต็มอยู่ ดูบรรยากาศครับ
โคตรสวยเลย แย่อนาคตา
อยากดูน้ำตก ไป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 พี่ตัง
ปลาตาเลี้ยงไก่จะชัด
ว้าไดโนเสาร์นนไปถ่ายรูปนนถ่ายรูปกับยกไข่นนไป
有趣且美好的时光。
เดี๋ยวยายถ่ายรูปให้ไป
อันนี้เขามีคำแปลสำหรับภาษาจีนด้วย
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ไดโนพาร์คหนองบัวลำภู ขอให้ทุกท่านเที่ยวให้สนุกมีความสุขมากๆนะคะ
Welcome to Nong Bua Lamphu Dino Park.
มี ภาษาจีนภาษาอังกฤษนะ ครับ
We hope you will have a lot of fun and have a very happy time here.
อันนี้เขาใช้แสงเลเซอร์
เดี๋ยวนะอ่าดูสิหันหน้ามาเอาว้ายมีไดโนเสาร์ด้วยขยับ
在这里 happy time here。欢迎来到
อันนี้ก็เป็นผู้
南部兰湖Dino Park，
ชายครับ
愿您在这里度过一段。
ก็ เสียง
สวัสดีครับ
ภาษา
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ไดโนพาร์คหนองบัวลำพู ขอให้ทุกท่านเที่ยวให้สนุกและมีความสุขมากๆนะครับ Welcome to หนองบัวลำพู
ก็ร้องแบบนี้จริงเหรอ ตัวนี้จะดิ้นไหมเดินผ่าน ใช้ระบบเซ็นเซอร์ตัวนู้นนี่ฮะเดินดิ้นละถ้าผมหนีจากจุดนี้ตัวนี้ก็จะเลิกดิ้นนะ
กูอ่านภาษาอังกฤษบ่ได้
<laughs>
กูจะเอาเงาะ
ก็น่าจะทำมาจากพลาสติกครับ พลาสติกเลยไม่ใช่เหล็ก เพราะถ้าเหล็กมันจะหนักนะครับ ใช้ระบบเซ็นเซอร์เดินผ่านทำงานอันนี้เดี๋ยวผมจะทางออกเลย <laughs> แต่ก็มาเที่ยวเยอะพอสมควร บัตรบัตรนี่ขึ้นบ่ย่ามบอก
ไอพ่อจะไปอาคารภาพยนตร์มาจ้ะถ้าไปก็เอาไปด้วย เพราะว่าจะมีเจ้าหน้าที่ยืนยันการเข้าชม
มีมีอย่างในอาคารภาพยนตร์
เป็นโรงฉายภาพยนตร์ห้ามิติค่ะ เพิ่งเปิดใหม่
เหรอ
ค่ะ
แล้ว เปิดเป็นเวลาหรือคนเข้าไปเลย
ค่ะเปิดเปิดเปิดเป็นเวลาค่ะ เวลาตามนี้นะคะ เปิดเป็นเวลาค่ะ
สิบสามสิบสามสี่ห้า
ค่ะแล้วก็เปิดเฉพาะเสาร์อาทิตย์ค่ะ
อ๋อเหรอตอนนี้กี่โมงแล้วเนี่ย
อีกครึ่งชั่วโมงค่ะ
โอ้ผมผมคงไม่รอครับอันนี้
ค่ะ ค่ะ
เขาเขาบอกว่ามีอาคารฉายภาพยนตร์สามมิติเปิดเป็นเวลาตามนี้เปิดเฉพาะเสาร์อาทิตย์เป็นรอบเป็นรอบนะครับ
ค่ะเปิดเฉพาะเสาร์อาทิตย์ อันนี้ถ้าถ้าจะเข้าตรงนั้นก็เก็บบัตรไว้ก่อนนะคะ
เก็บบัตรไว้
โรงภาพยนตร์
เพื่อได้ไปดูโรงภาพยนตร์เดี๋ยวผมจะให้ดู
ไม่ใช่ค่ะ บัตรบัตรตัวเองหย่อนแล้วเหรอ
หย่อนแล้วก็เอาคืนไป
เก็บบัตรไว้
<laughs> เก็บไว้ ผมจะให้ดูบรรยากาศสำหรับหลุมขุดค้นผมไม่ลงไปครับรอบนี้ใครอยากเห็นก็มาดูกับหูดูกับตาที่หนองบัวลำพูครับ เขาบอกว่าแม่ชีพระสงฆ์คนพิการเข้าชมฟรี เราก็จะให้
พวกพวกไปเอาบัตรก่อน
ไปชม <laughs> ให้ดู ร้านที่เขาขายของฝากของที่ระลึกครับ จะเป็นประมาณนี้ นะครับ ถ้าดูจากลานจอดรถคนก็มาเยอะอยู่เหมือนกันนะ ถ้าจะดูภาพยนตร์ก็รออีกครึ่งชั่วโมง ผมก็คงไม่รอ อาคารที่เปิดใหม่ ผมไม่เคยออกด้านนี้เดี๋ยวผมจะออกด้านนี้เลย ครับ อันนี้ก็คือ สุสานหอยสุสานไดโนเสาร์ร้อยห้าสิบล้านปีหนึ่งในที่เที่ยวของหนองบัวลำพูนะครับ ที่ผมพาไปวันนี้มีแต่เฮียนเม็ดทำขึ้นมาใหม่แล้วก็ ซากที่เขาขุดขึ้นมาจากหลุมขุดค้นส่วนเส้นทางเดิมหลุมขุดค้น ที่ ลงไปอีกประมาณเจ็ดร้อยเมตรผมไม่ตามลงไปครับรอบนี้ใครอยากเห็นมีโอกาสมาทางหนองบัวลำพูก็มาดูครับหรือตามไปดู คลิปเก่าผมได้ที่ช่องท่องเที่ยวทั่วไทยพาเที่ยว ผมน่าจะเอาไว้ใน playlist หนองบัวลำพูด้วยอันเนี้ย รถก็จอดเต็มลานอยู่ครับ ขอบคุณนะครับที่เข้ามารับชม